ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวกันต่อนะคะ ยังคงร่วมพูดคุยกับท่านรองอธิบดีกรมชลประทานนะคะ ท่านสุเทพค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะเราก็ได้ตรวจสอบในส่วนของปริมาณน้ำ
ครับ ครับ
เหนือที่จะลงมายังภาคกลางและกรุงเทพมหานครละ
ครับ ครับ
ทีนี้แวะเบี่ยงไปทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันบ้างดีกว่า
ครับครับ
อย่างเช่นแถบตะวันออกเฉียงเหนือทั้งหมด แล้วก็รวมมาถึงภาคตะวันออกอย่างจังหวัดตราดเอง
ครับ ครับ
ฝนก็ตกลงมาเยอะเหมือนกันทางกรมชลเรามีการรับมือกับการระบายน้ำที่จะไม่สร้างความเสียหายให้กับพี่น้องประชาชนยังไงบ้างคะ
ครับ ครับคืออย่างนี้ก่อนที่จะไปตรงภาคอีสานหรือภาคตะวันออกนิดนึงผมขอ
ค่ะ
นะครับให้ข้อมูลอีกนิดนึงนะครับในเกี่ยวกับเรื่องกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ
ได้ค่ะ ค่ะ
อยากให้นะครับประชาชนเราเนี่ยนะครับคลายความกังวลได้เลยว่าสถานการณ์ที่วิตกกังวลกันนักหนาว่าจะเกิดแบบปี 2554 หรือไม่นั้นนะครับอันนี้นะครับเบาใจได้เลยครับยืนยันว่าไม่เกิดครับยืนยันว่าไม่เกิดในชุมชนพวกนี้อยู่กันให้สบายนะครับเพียงแต่ว่า
อันนี้ก็ สบายใจได้ ค่ะ ค่ะ
ท่านคอยระวังน้ำฝนที่จะตกลงมาในชุมชนท่านนะครับเท่านั้นเองนะครับเนื่องจาก
ค่ะ
น้ำฝนอาจจะระบายไม่ทัน
ค่ะ
เราไปสู่ภาคอีสานเลยดีกว่านะครับภาคอีสานนะครับเมื่อ2วันที่ผ่านมาเนี่ยฝนเริ่มเข้าที่จังหวัดอุบลราชธานี
ค่ะ
นะครับมีฝนตกต่อ1วันเนี่ยประมาณเกือบ180ลูกบาศก์มิลลิเมตรนะครับ
ค่ะ
เมื่อวานที่ศรีสะเกษนะครับฝนตกหนักมากนะครับประมาณ200มิลที่สุรินทร์เกือบ300มิลลิเมตรนะครับ
ค่ะ โอ้โฮ
ทำให้อ่างเก็บน้ำขนาดกลางที่กรมชลประทานมีอยู่เนี่ยนะครับทั้งที่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีน้ำเลย
คือน้ำมันน้อย
มาไม่มีเลยนะครับอีสานใต้เนี่ย
ค่ะ
ตกวันเดียวน้ำเต็มอ่าง
โอ้โฮ
นะครับในส่วนนี้แต่เมื่อได้รับรายงานเมื่อสักครู่นี้นะครับสถานการณ์เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับน้ำที่ไหลผ่านเขื่อนนะครับ
ค่ะ
ขนาดกลางเราเนี่ย
ค่ะ
เริ่ม ไหลในอัตราที่น้อยลงนะครับแต่อย่างไรก็ตามตรงนี้นะครับกรมชลประทานก็ต้องเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือไปช่วยแน่นอน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นะครับโดยเราเริ่มระดมเครื่องสูบน้ำขนาดเล็กนะครับตั้งแต่8นิ้วขึ้นไปนะครับ8นิ้ว10นิ้ว12นิ้วนะครับเราเตรียมนะครับที่จะเอาเข้าไปช่วยในพื้นที่เกษตรที่มีน้ำท่วมขังในพื้นที่ชุมชนที่มีน้ำท่วมขัง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราเริ่มได้รับการร้องขอนะครับเราก็จะติดตั้งให้เลยแล้วก็สูบน้ำออกนะครับ
ค่ะ
ถ้าไม่มีฝนตกมาสมทบมากเนี่ยนะครับผมว่า อีกไม่กี่วันสถานการณ์ก็จะดีขึ้นเนื่องจากว่าลำน้ำมูลลำน้ำชีซึ่งเป็นแม่น้ำสายหลักของภาคอีสาน
ก็ ค่ะ
ปัจจุบันน้ำยังต่ำอยู่
อ๋อ
นะครับน้ำยังต่ำอยู่มากยังอยู่ที่ประมาณครึ่งหนึ่งของลำน้ำนะครับฉะนั้นการระบายน้ำลงสู่ลำน้ำหลักระบายได้ดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับแน่นอนเป็นพื้นที่ที่ประจำที่ฝนตกชุกประจำก็คือจังหวัด
ตราด
จันทบุรีและตราดนะครับ
ค่ะ
จังหวัดพวกนี้เป็นจังหวัดติดชายทะเลนะครับปริมาณฝนสะสมส่วนใหญ่เนี่ยปีหนึ่งก็เกือบ
ค่ะ
3,000 ลูกบาศก์เมตร3,000 ลูกมิลลิเมตรนะครับ
ค่ะ
ฝนตกมาไม่กี่วันก็ต้องระบายออกครับอันนี้ครับอันนี้ก็นะครับมันจะไม่มีลักษณะของน้ำท่วมขังนานครับ
ค่ะนะคะแต่นี้พูดถึงในส่วนของอุปกรณ์หรือว่าเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆของกรมชลเนี่ย
ครับ
มีเพียงพอในทุกพื้นที่ใช่ไหมคะ
ครับมีเพียงพอในทุกพื้นที่แถมยังมีสำรองให้อีกที่กรุงเทพนะครับ
ค่ะ
เรามีสำรองที่ส่วนกลางนี้ด้วยในพื้นที่ส่วนภูมิภาคเราก็มีให้ ถ้าเราคาดว่าส่วนภูมิภาคไม่เพียงพอเราก็จะระดมจาก ส่วนกลางเนี่ยออกไปช่วยนะครับครับ
ค่ะ ค่ะนะคะทีนี้มีคำถามในส่วนของที่จังหวัดศรีสะเกษฝายป่าอ้อแตกนี่มันเกิดจากอะไรคะท่าน
ครับ คือฝายป่าอ้อแตกนะครับ เกิดจากฝนตกหนักแน่นอนนะครับที่ผมเรียนไว้สักครู่นี้ฝนตกตั้ง200มิลลิเมตร
ค่ะ อืม
นะครับแต่ฝายป่าอ้อเนี่ยนะครับเป็นฝายไม่ใช่ฝายที่กรมชลประทานสร้างนะครับเป็นฝายที่เขาเรียกฝายประชาอาสา
ค่ะ
ฝายประชาอาสา
อ๋อพี่น้องประชาชนมา
อยู่ในความดูแลของท้องถิ่นนะครับอยู่ในความดูแลของท้องถิ่นทราบว่าเคยได้รับการซ่อมแซมบูรณะ
อ๋อค่ะ
เมื่อปี 2553 ที่ผ่านมานะครับแต่ก็ยังทานไม่ไหว
ค่ะ
จริงๆแล้วกรมชลประทานเนี่ยเตรียมไว้แล้วนะครับที่จะไปก่อสร้างทดแทนให้
อืม ค่ะ
เราออกแบบไว้เสร็จแล้วครับแต่ยังไม่ได้รับงบประมาณในปีนี้เท่านั้นเองครับอันนี้ครับแต่อ่างเก็บน้ำขนาดกลางของเรานะครับสภาพยังแข็งแรงดีอยู่
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ
ถึงแม้จะมีน้ำล้นอ่างเก็บน้ำเช่นอ่างเก็บน้ำห้วยตาจูอ่างเก็บน้ำห้วยสาลาอ่างเก็บน้ำติ๊กชูในจังหวัดศรีสะเกษ
ค่ะ
หรือในจังหวัดสุรินทร์ก็อ่างเก็บน้ำห้วยเสนงนะครับน้ำล้นอ่างมากนะครับ
ค่ะ อืม
เรายังมั่นใจนะครับมั่นใจเสมอสิ่งก่อสร้างพวกนี้ยังแข็งแรงครับ
ค่ะนะคะพูดถึงความแข็งแรง
ครับครับ ความแข็งแรงครับ
ในส่วนของเขื่อนแล้วก็อ่างเก็บน้ำในบ้านเราเนี่ยสามารถที่จะรองรับได้ในปริมาณมากๆแล้วก็มีความคงทนแล้วก็ถาวรด้วยนะคะทีนี้ค่ะถามคำถามที่ประชาชนหลายท่านก็อาจจะเกิดข้อสงสัยว่า
รองรับได้ครับ ครับครับ ครับครับครับ ครับ
ในบางพื้นที่เนี่ยบางทีเนี่ยน้ำท่วมซ้ำซากทุกปี
ครับ
หรือพอหน้าแล้งเนี่ยก็แห้งแล้งกันเหลือเกินนะคะในส่วนของกรมชลประทานเองได้มีการร่วมมือกับหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องในการที่จะแก้ไขปัญหานี้ให้ไปสู่
ครับ
ความคลี่คลายในระยะยาวหรือว่าไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำๆแบบนี้ในปีต่อๆไปได้ไหมคะ
ครับ ครับ พื้นที่ที่มีน้ำท่วมเป็นประจำทุกปีนะครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นเรียกชุมชนริมน้ำนะครับเราจริงๆแล้วกรมชลประทานเนี่ยสร้างคันกั้นน้ำเอาไว้นะครับแต่ประชาชนหรือคนไทยเราในอดีตนะครับมีการปลูกบ้านเรืออยู่ริมน้ำทั้งหมด
ค่ะ อื
นะครับเพื่อ
ม
สะดวกต่อการสัญจรไปมานะครับโดยใช้ทางเรือ
ค่ะ
กรมชลประทานก็ไปสร้างคันเอาไว้บ้านพวกนี้นะครับเมื่อสร้างคันเสร็จก็ไม่ได้อพยพออกไปอยู่ในคันยังอยู่ในนอกคันอยู่นะครับก็เลยทำให้เกิดปัญหาเช่นที่ผมเรียนไปสักครู่นี้นะครับชุมชนของผงเพงชุมชนบางบานอย่างนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของที่ลุ่มต่ำอีกนะครับอย่างเช่น ทุ่งบางบานหรืออะไรเนี่ยนะครับอันนี้ก็มี
ค่ะ
เราก็มี สร้างคันกั้นน้ำป้องกันไว้ให้อยู่นะครับ
นะคะแสดงว่าตอนนี้เนี่ยในหลายพื้นที่ช่วงเวลานี้ฝนตกลงมาเยอะๆเนี่ยสบายใจได้สรุปสถานการณ์น้ำปีนี้เราเอาอยู่
ครับปีนี้ยังสบายใจได้นะครับแต่ก็อย่าประมาทอย่างที่ผมเรียนไป
ค่ะ
นะครับอาจจะมีน้ำท่วมขังบ้างเนื่องจากฝนตกแต่ให้มั่นใจว่าน้ำจากแม่น้ำเนี่ยไม่เอ่อไปท่วมท่านแน่
ค่ะ อย่างแน่นอน
นะครับในชุมชน ที่อยู่ในคันกั้นน้ำ
ค่ะ
นะครับที่กรมชลประทานสร้างหรือจะเป็นกทมสร้างก็ตามครับ
ค่ะเดี๋ยวท่านเองก็ต้องไปประชุมร่วมกับทางกบอ.อีกนะคะก็เรียกได้ว่านะคะช่วงเวลานี้อาจจะลงพื้นที่กันเยอะนิดนึงเนื่องจากว่าจะต้องตรวจสอบดูความเรียบร้อยนะคะเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำที่เกิดขึ้นนะคะวันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณค่ะท่านรองอธิบดีกรมชลประทานนะคะท่านสุเทพน้อยไพโรจน์ขอบพระคุณค่ะ
ครับครับ ครับสวัสดีครับ
และทั้งหมดนี้ก็คือรายการถอดสลักข่าวในคืนนี้ค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะดิฉันจิรภา สีตาบุตรพร้อมกับท่านรองอธิบดีและทีมงานทุกคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะเสาร์อาทิตย์ไม่พบกันพบกันได้ใหม่ในวันจันทร์หน้าเวลาเดียวกันนี้วันนี้ขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ